นี่ครับคือสิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้คือเห็ดผึ้งนะฮะนี่เห็ดผึ้งนะครับสามารถรับประทานได้นะครับเห็ดผึ้งแล้วก็ผักมานิดหน่อยนะครับนี่เราก็อาหารเย็นเราก็คือนี่ฮะ ปลาหัวขาด <laughs> ปลาหัวขาดนะครับซึ่งเรากำลังย่างอยู่นี่ก็กุนเชียงนะครับ ส่วนข้าวก็คงจะสุกแล้วแหละข้าวคงสุกแล้วแหละฮะแล้วเราก็อังข้างไฟไว้นะสุกแล้วแหละนี่ก็กุนเชียงย่างนะครับนะกุนเชียงย่างนี่ก็ผักลวกนะผักลวกก็จะมีอาหารต่างๆ มีแก้เหนื่อยด้วยครับมะม่วงทานกับผมไหมครับมะม่วงนะแก้เหนื่อยจริงๆผมเดินมาผมเหนื่อยน้องเอามะม่วงผมกิน ผมสามารถเดินมาถึงตรงนี้ได้นะผมกินให้ดูก่อนเลยครับมะม่วง อร่อยครับอร่อย มันไม่เปรี้ยว มันออกมันๆหน่อยแต่ไม่รู้มะม่วงอะไรนะ สักพักหนึ่งเราก็จะร่วมรับประทานอาหารกันครับ ร่วมรับประทานอาหารกันอาหารเราก็พื้นๆนะ หามาจากในตัวอำเภอนะฮะคือมาจากตัวอำเภอส่วนบางสิ่งบางอย่างเราก็หาจากในป่าในเขาเนี่ยครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับนะ ก็คงจะอร่อยอาหารมื้อนี้ครับเพราะการเดินทางของเราเหนื่อยมากเลย การรับประทานอาหารก็คงจะอร่อยมากวันนี้นะครับ อาหารก็พื้นๆแถวบ้านเรานะไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรพิเศษนะครับ มีอะไรก็กินกันไปครับครับ พอเราเข้าป่าครั้งนี้งบเราน้อยครับงบน้อยมากเลยครับ ถึงจะน้อยอย่างไรผมก็ จะทำคลิปวิดีโอให้ FC ได้ดูจนได้ครับนะไม่เป็นไรครับเราทำไปตามมีตามเกิดเรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้น มีกินเท่าไหร่เราก็กินเท่านั้นนะเราตรงจุดนี้เราไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียส นี่แหละคืนนี้เราจะนอนตรงนี้นะ มันจะเป็นเกาะน้ำนะน้ำไหลสองฟากเลยนะครับตรงกลางมันจะเป็นเกาะเลยนะฮะนะ คงจะไม่มีน้ำป่าหลากเหมือนที่ผมเคยไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ความรีนะ <laughs> คงจะไม่มีแบบนั้นนะฮะ ฝั่งโน้นก็น้ำใสไหลเย็นนะฝั่งนี้ก็มีน้ำ ใสไหลเย็นล้อมรอบเราสองฝั่งเรานอนอยู่กลางนะนอนอยู่กลาง แล้วก็นอนเปก็ไม่ได้ไปนอนบนต้นมุงต้นไม้เหมือนคนอื่นเขาหรอกครับสูงๆก็นอนอย่างนี้ฮะก็เหมือนทหารที่เคยไปรบมาเขาก็นอนกันอย่างนี้ครับผมก็ปฏิบัติตัวตามทหารเขาผมเคยเป็นทหารมา เคยนอนแบบไหนผมก็นอนแบบนั้นครับนะ อย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปกลัวเรื่องต่างๆมันไม่มีหรอกครับนะเรามาดีนะเรามาดี รู้สึกว่าจะเป็นแมลงอะไรครับเนี่ย แมลงตัวใหญ่ เขาตัวอะไรนะที่มันกัดเลือดคนอะ เลือดเยอะมากเลยตัวเลือดนะฮะตัวเลือด มันจะกินเลือดคนนะครับเมื่อกี้ผมเจอเป็น 7-8 ตัวเลยมาเกาะเปผม ตัวเลือดมันจะกัดเกาะเรามันจะกัดเราเราจะกินเลือดเราตัวเลือดนะ ส่วนใหญ่ก็ริมทานก็จะมี พวกทากครับพวกทากคอยเกาะเลือดเรานะมีทากมีตัวเลือดนะแล้วก็มีตัวเห็บนะ ผมเคยลงภาคใต้เห็บกัดตรงนี้ผมอ่ะ ผมเดินไปเดินไปแล้วมันมีไม้กิ่งไม้มากระแทกตาผม รู้สึกว่ามันเจ็บแป๊บ พอวันต่อมาผมก็เอามือมาจับดูผมคิดว่ามันเป็นก้อนเลือดก็เลยเอากระจกเพื่อนมาส่องดู มันก็เป็นเหมือนคล้ายๆก้อนเลือดนะแต่ว่าเวลาจะไปแกะออกมันก็เจ็บแป๊บแป๊บเจ็บมากเลยครับเจ็บมากเลยผมก็เลย อีก 3-4 วัน มันกินเลือดเรามันไม่ยอมคือมันไม่ยอมปล่อยมันเกาะเราอยู่งั้นกรอบขอบริมตาเราเงี้ยเราก็เจ็บอยู่ตลอดผมก็เลยให้เพื่อนดูให้ว่ามันเป็นอะไรเป็นก้อนเลือดหรือเปล่าที่มันไปโดนชนต้นไม้ปรากฏว่าเพื่อนบอกมันเห็บโอ้ตัวเบลเริ่มมันเกาะอย่างนี้เลยครับกว่าจะดึงออกมาได้เลือดไหลยันนี่เลยนะครับนั่นคือตัวเห็บในป่าดงดิบครับถ้ามันกินเลือดเราแล้วมันก็จะมีเชื้อโรคด้วยครับเห็บเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะครับ มันเชื้อโรคด้วย เวลามันกินมันจะปล่อยอะไรผมก็ไม่รู้นะเวลามันกินเลือดมันจะปล่อยเชื้อโรคอ่ะ เข้าสู่กระแสเลือดเราบางคนอาจจะแพ้เกี่ยวกับตัวนี้ก็ได้นะ ครับ วันนี้อาหารเราก็ อาหารค่ำเรานะฮะวันนี้ครับก็มี อาหารเราก็มีนี่นะฮะ ที่ผมไปหามาได้ก็คือ ผักต่างๆที่
ผักน้ำ
ผักหนามนะที่เรามาลวกแล้วก็จะมีตัวนี้ฮะปลาเขาเรียกปลาหัวขาดนะ
อาหารทะเลมาก
อาหารทะเลฮะผมอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยทานอาหารทะเลนะครับ แล้วก็จะมีกุนเชียงครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกนะฮะส่วนผมจะกินประมาณขนาดนี้ผมลดหุ่นครับผมเป็นคนที่รักษาหุ่นอย่างดีเลยนะ
เพื่อ FC ใช่ไหมพี่
ครับก็มา เชิญครับเชิญมาทานข้าวด้วยกันเพราะว่าเราต้องทานตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมืดหน่อยมัน จะลำบากในการรับประทานอาหารนะจะลำบากมากเลย
มองไม่ถึง
นี่ อาหารการกินเราก็ยังมีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้นะ แต่เราสามารถจะทานได้ถึง4 คนเลยนะฮะ ครับสามารถจะทานได้ก็นี่เป็นผักป่านะครับนี่ก็เป็นอาหารมาจาก ในตัวอำเภออันนี้ตัวอำเภออันนี้ก็น้ำพริกธรรมดาฮะพริกป่นนะใส่ น้ำปลาใส่ ชูรสอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อให้มันมีรสชาติดีขึ้นนะครับก็กินกันอย่างนี้นะฮะทานกันอย่างนี้เนี่ยครับเพราะเราอยู่ในป่าเราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายนักหนาครับคือกินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคือ กินแล้วก็โอเคครับก็แยกย้ายกันพักผ่อนเพราะว่าเราเดินทางมาเหนื่อยทั้งวันเลยนะขึ้นเขาลงห้วยลงป่าลงดอยอะไรประมาณนี้นะ มันก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ถามว่ามาได้ไหมก็ต้องมาได้คือมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆวันนี้ก็โอเคนะครับ มันมีความสุข ชนิดหนึ่งที่เราเคยมา สมัยก่อนเราเคยมาสัมผัสในเรื่องแบบนี้สมัยที่เรามา ปราบปรามผู้ก่อร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะเราก็กินกันอย่างนี้นะฮะ กินกันอย่างนี้เนี่ย แต่เมื่อ40 กว่าปีผ่านไปเรากลับมาย้อนยุคย้อนอดีต กลับมาในพื้นที่ที่เราเคยรบ นะนำมาผูกเปนอน ก็มาทานอาหารมากินอาหารแบบพื้นๆนะฮะ มันก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งนะฮะเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะฮะ บางท่านที่ไม่ทราบว่าทหารพรานค่ายปักธงชัยเขาทำงานกันแบบไหนเขาลำบากกันขนาดไหนครับ เขาอยู่กินกันยังไง อันนี้ เหมือนสภาพความเป็นจริงเลยนะฮะ ที่ถ่ายทอดออกมาให้ท่านเห็นในคลิปวิดีโอของผมนะฮะ เป็นเรื่องจริงเลยฮะคือมันไม่ต่างกันมากเลยกับที่ผมเคย เข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับในเขตงานพื้นที่แห่งนี้นะก็กินกันอย่างนี้นะฮะกินกันอย่างนี้แหละฮะ ก็ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราจะบรรทุกอาหารมามากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องหนักเราต้องจรยุทธ์ต้องเดิน สัมภาระเราก็เยอะแยะมากมายมหาศาลครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนต่างๆลูกระเบิด แล้วก็เป้หลังเราก็ต้องมีเป้สนามมีผ้ากันฝน นะทหารพรานค่ายปักนั้นเป็นผู้ที่เสียสละปิดทองหลังพระมาตลอดนะครับอย่างที่เห็นท่านเห็นตรงนี้เนี่ยนี่เห็นอย่างนี้นะ ท่านจะคิดยังไงผมไม่ทราบนะแต่ทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยทุกท่านทุกนายครับทุกคนนะครับ เป็นผู้ที่เสียสละ ครับบางคนอาจจะหาว่าเฮ้ยทหารพรานค่ายปักธงชัยเป็นทหารรับจ้างอย่างนี้ผมก็แล้วแต่ท่านจะว่าไปนะครับจริงๆแล้วเขาไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่ครับไอ้ทหารรับจ้างมันต้องมีเงินเดือนเยอะแยะมหาศาลแต่ ทหารพรานค่ายปักเงินเดือน เลี้ยงตัวเองแทบไม่พอเลยครับ เลี้ยงตัวเองแทบไม่พอเลยแล้วคุณคิดว่าเขาจะเป็นทหารรับจ้างได้ยังไงครับที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเพื่อเข้ามาปกป้องแผ่นดินของไทยครับ ปกป้องพี่น้องประชาชนคนไทย ถ้า FC อยากทานกับผมก็มานะครับเดี๋ยวงวดหน้าถ้าผมมีตังค์ผมจะพามาอีก <laughs> ไม่รู้ท่านจะมากล้ามากับผมหรือเปล่านะมานอนในป่าของดิบนะ ก็ทานกันแบบนี้นะพื้นๆกันถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยครับเพราะเราเดินทางมันเหนื่อยนะร่างกายเราต้องการรับสารอาหารให้มากขึ้นนะครับ มันเป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วเวลาเรา ทำกิจกรรมอะไรที่มันเหนื่อยๆเราก็ ต้องการสารอาหารเพิ่มขึ้นเพื่อเราจะมีพละกำลัง ได้ปฏิบัติหน้าที่หรือทำงานต่อไปนะครับส่วนผมเองก็ทานไม่มากนะฮะทานไม่มากทานนิดเดียวครับ เพื่อรักษาหุ่น <laughs> รักษาหุ่นนะครับ เขาหุ่นอะไรกันไม่รู้หรอกครับไอ้เป็นหุ่นไล่กาหรือหุ่นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> นะก็ โอเคครับวันนี้คืนนี้ ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี้ ประมาณ 4 ทุ่มผมตื่นขึ้นมาเห็นว่ากองไฟมันกำลังจะดับจะเลยเอาฟืนมายัดใส่ ก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนนะ อันนี้มันคือป่าดงดิบแท้ๆเลย <coughs> ผมเห็นฟ้าแลบแป๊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 บอยู่ผมก็กังวลเหมือนกันครับเพราะว่าเรานอนอยู่กลางเกาะนะมันเคยมีประสบการณ์ที่ผมเป็นทหารนอนกลางเกาะมาแล้วนะ ที่น้ำป่า ทะลักมานะแต่ก็คิดว่ามันจะไม่ตก เพราะผมจะสังเกตพวก อะไรล่ะพวกมดพวกอะไรมันจะคาบไข่ขึ้นบนรังอะนะแต่ทีนี้มันไม่มี ผมก็เลย ไม่กังวลใจมากเท่าไหร่แต่ จริงๆผมจะบอกน้องๆแล้วว่า มากางเต็นท์หน่อยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็เห็นน้องเขาเหนื่อยๆกันทุกคนผมเหนื่อยกว่าเขาที่สุดนะ คนอื่นเขาไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ผมนี่เดินล้าหลังตลอดเลย <laughs> ถูลู่ถูกังล้าหลังตลอดเลยเพราะมันไม่เคยเดินอ่ะนะ มันทิ้งช่วงมานานนานหลายปีว่ากันเป็น 30-40 ปีเลย นะ ก็เลยไม่ปลุกน้องปล่อยเขานอน พอประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยฝนก็กระหน่ำลงมาเลย โอ้โหกางเต็นท์กันแทบไม่ทันเลย <coughs> เต็นท์ก็มีจำกัด <coughs> ทุกอย่าง <coughs> ทุกอย่างมีจำกัดหมดเลยครับมาแบบจำกัดจำกัดอ่ะแต่ก็อยากมา แต่ยังไม่พร้อม คือปกติมันต้องพร้อมนะไอออกป่าเนี่ยมันต้องพร้อมถึงอย่างน้อยก็ 90% น่ะ แต่พวกผมมี 50-50 50-50 อ่ะก็เลย ก็อยากมานะก็เลยต้องมาพอเจอฝนลักษณะนี้เราไม่พร้อมมันก็เลยทำให้ทุลักทุเลพอสมควรนะ มันเลยทำให้ทุลักทุเลนะครับ มันทำให้ทุลักทุเล <coughs> ก็ มีบางส่วนเปียกนะครับอย่างเสื้อผ้า หลายคนเนี่ยเปียกเสื้อผ้าผมก็เปียกเก็บไม่ทันครับมัวแต่มากางเต็นท์หมดแต่มาอะไรนี่ก็นอนกันแบบนี้ครับเนี่ยนอนแบบคอนโดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเบียดกันลงมาเลยนอนแบบคอนโด <laughs> มันก็น่าตลกสนุกดีเหมือนกันนะผมว่านะผูกเปเรียงกันมาเป็นตับเลยเนี่ย เพราะว่าผ้าเต็นท์เรา มีสองหลัง เต็นท์ไอ้กันฝนเนี่ย มันก็ไม่เชิงเต็นท์หรอกครับเขาเรียกว่าผ้ากันฝนนะ อีกผืนหนึ่งอ่ะไปคุมไฟไว้ คุมกองไฟไว้เพราะว่าไฟเราจะไม่ให้ดับทั้งคืนเลยนะครับ เพราะว่าเรานอนในป่าดงดิบเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดว่ามันมีสองลักษณะคือว่าหนึ่งสัตว์ป่าสองมันจะอากาศมันจะเย็นนะ ดูที่ว่า วันนี้เราจะเดินทางได้กันยังไงครับเดินทางไปได้ยังไงเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกนะ ก็เพิ่งมาหยุดสักพักนี่เองนะครับ <coughs> ค่อนสว่างนี่เองพอฟ้าสางแล้วฝนก็ค่อยซาลงไปหน่อยหนึ่ง ในป่าแห่งนี้ก็ไม่มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อีกแล้วนะครับไม่มีแล้วครับ ป่าแห่งนี้เป็นป่าดงดิบชื้นนะครับ ความเงียบสงบในป่ามันก็ยังเหมือนเดิมป่าก็คือป่านะครับ กับป่า ดงดิบเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากเลยครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเข้าป่า นะท่านอาจจะมาท่องเที่ยวเงี้ยขับรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อหรืออะไรประมาณนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ไม่น่ากลัวหรอกครับไอ้อย่างนั้นอ่ะรถตามกันเป็นพวนๆนะครับ รถราคาหลายล้านบาทขับตามกันไปแล้วก็ไปกางเต็นท์นอนอย่างเงี้ยมันเป็นสำหรับที่ให้ <coughs> นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยว ที่นี่ก็ยังมีไข้มาลาเรียอยู่นะฮะ ยังไม่หายไปในป่าดงดิบยังมีไข้มาลาเรียอยู่ แล้วก็มีประเภทสัตว์ล่าเนื้อแต่สัตว์เหล่านี้น่ะ <coughs> เขาไม่มาเข้ามาใกล้เราหรอกเขาเห็นเราแล้วเขาหนีแล้วเปิดหนีแล้วนะ นอกจากเราอาจจะเราไปทำผิดอะไรบางอย่างเงี้ยนะผิดกฎป่าผิดอะไรเนี่ยมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะฮะ แต่เราเข้ามา ถ่ายคลิปวิดีโอเฉยๆนะฮะเราไม่ได้มา ทำผิดกฎอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราเข้ามาเราก็บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เพราะผมจะถือกฎแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับเวลาเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยเนี่ย ต้องขออนุญาตท่าน เราจะเข้ามาทำอะไร มีจุดประสงค์มุ่งหมายอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกราบเรียนท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ว่าไปส่วนหนึ่งเราก็ต้องอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้ช่วยคุ้มครองเราด้วย ซึ่งผมเคยปฏิบัติเป็นประจำ ถ้าผมเข้าป่าทุกครั้งผมจะทำลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นคอนโด3ชั้นเลยครับ นอนเบียดกันอะนอนอย่างนี้เลยเนี่ยนอนเบียดกันเนี่ย ไม่เบียดไม่ได้เพราะเต็นท์มันมีเต็นท์เดียวแล้วอีกเต็นท์หนึ่งอะไม่ใช่เต็นท์นะผ้ากันฝนเนี่ย ผ้ากันฝนอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปคุมกองไฟไว้ครับ อีกคนหนึ่งก็ไปทำแค่นอนฮะดูแค่ที่แค่นอนอะแค่นอนง่ายๆครับ <coughs> แล้วก็นั่นเห็นไหมแค่นอนของเขานะครับเมื่อคืนเนี่ยเห็นนอนขดสงสัยคงจะหนาวอ่ะพูดง่าย <laughs> แต่ก็ยังดียังมีกองไฟริบหรี่ริบหรี่ให้ ได้รับความอบอุ่นนิดนึงไออุ่นของจากเปลวเฟืองเปลวไฟนะ ก็คงจะแต่ก็คงช่วยอะไรได้มากไม่มากหรอกเพราะว่าฟืนมันเปียกไม้มันเปียก เมื่อคืนนี้น้องชายเอาข่ายไปลงเพื่อจะดักปลานะดักปลาไม่ทราบว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ดักปลาเพื่อมาทำเป็นอาหารเช้าเรานะครับลองดูก่อนว่าเขาจะได้อะไรมามั่งนะครับ นะไปดูกันครับว่าน้องชายเขาจะได้อะไรมามั่ง นู่นครับ นู่นครับน้องชายนู่นกำลัง กู้ตาข่ายขึ้นมาแล้วครับมันลื่นครับมันมีหินมันเป็นโขดหินอยู่ใต้น้ำก็ค่อนข้างลื่นหน่อยนะ ค่อนข้างลื่นหน่อย เมื่อคืนเนี่ยน้องชายเอาข่ายมาลงแล้วก็ฝนก็ตกทั้งคืนเลยตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งตกนะ นี่ไปกู้ข่ายมาแล้ว กู้ข่ายมาว่าจะได้อะไรมั่งจะได้ปลามามั่งไหมมาทำอาหารเช้าไหมครับนะฮะถ้าได้มาก็โอเคนะครับ จะได้มาประกอบอาหารตอนเช้ากันมันเป็นอาหารตามธรรมชาตินะครับนะเป็นอาหาร อาหารตามธรรมชาตินะครับดูดิจะได้อะไรมามั่งครับ <coughs> เดี๋ยวผมพามาดู <coughs> มาดูดิครับ ดูโอ้โหกับข้าวครับโอ้โหปลาครับนี่ฮะดูนะครับ
ข้าวกับข้าว ปลาดุกปลาขาว
นี่ อุ้ยนั่นล่วงไปแล้วดู นี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะปลานี่ปลาเนี่ยปลาดุกก็มีนะฮะ
ปลาดุก
ปลาดุกก็มีไหนปลาดุกนี่ครับปลาดุก นี่ปลาดุก นี่คือปลาดุกครับ แล้วก็นี่ปลาดุก1 2แล้วปลาดุกแล้ว3แล้วก็เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลาขาว
ปลาขาวอันนี้ก็ปลาดุกอีกครับโอ้โหได้เยอะปลาดุกโอ้โหระวังมันระวังไอ้อะไรนะไอ้
เนี่ย
เงี้ยงมันจะปักเอาครับมันปวดนะฮะ
ปลาดุกมัน 5-6 ตัว
แล้วก็มีปูด้วย มีปูด้วยครับมีปูด้วยก็ถือว่าเช้านี้โอ อาหารนั้นโอชะเลยนะฮะ น่ากลัวจะต้องต้มยำซดน้ำร้อนๆเท่าไหร่พอมีเรี่ยวแรงเดินต่ออันนี้ที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อ FC ทั้งหลายนะครับนะให้เห็นสภาพความเป็นจริงว่า ชีวิตอยู่ในป่าเราดำรงชีวิตยังไงในป่านะครับ พอดีน้องเขาเอาตาข่ายออกกลับ ติดมาด้วย มันก็เลยโอเคได้อาหาร เช้านี้อย่าง น่าอร่อยนะฮะนู่นปลาดุกครับ ปลาดุกทั้งที่ฝนตกมันไม่น่าจะติดนะฮะแต่มันก็ติดนะฮะฝนตกนี่นะ เห็นไหมครับ ของแท้นะครับนี่ของแท้เลยเนี่ยปลาดุกข้างในโอ้หลายตัวเหมือนกันฮะ ประมาณ5-6 ตัว7 ตัวนั่นแหละฮะนะ5-6 ตัวนะแล้วก็ปลาขาวอยู่นี่คือปลาขาวครับเห็นไหม น่ากินทั้งนั้นนะแล้วปลาอร่อยมากครับปลาในป่าดงดิบมันเป็นปลาที่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีสารพิษต่างๆไม่ใช่ปลาเลี้ยงมันจะผิดกับปลาธรรม ปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติมันจะผิดกันเนื้อมันจะอร่อยกว่าครับ ครับ มันยังเหลืออีกปากหนึ่งนะเดี๋ยวน้องเขาจะไปดูอีกทีปากหนึ่งว่ามันจะติดหรือไม่นะครับแต่ที่นี่ปากนี้ก็โอเคแล้วฮะ อาหารเช้าเราสี่สำหรับสี่สิงห์นะสี่เสือนะฮะ <laughs> นะสี่สิงห์สี่เสือผู้ ตะลุยป่านะ เพื่อจะได้ให้ FC ทั้งหลายได้เห็นกันเป็นของจริงนะครับ เอามาแขวนไว้ข้างกองไฟนะครับนี่คือผมถืออยู่มันหลุดลงมานะมันหลุดลงมานะ โอ้โห นี่นะ มันเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะคือเราหากินตามธรรมชาติดำรงชีพในป่านะฮะ เราไม่ได้ไปล่าสัตว์ใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่มีอาวุธอะไรเข้ามาเรามีมาแต่ตัวเปล่ามีมีดแค่เล่มสองเล่มเพื่อมาตัดไม้ตัดอะไรทำเต็นท์ทำที่พักอะไรประมาณแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ติดตาข่ายมาด้วยนะครับติดตาข่ายมาด้วย เพื่อจะเอามาดักปลาดักอะไรเงี้ยเราก็จะได้อาหารเสริมเพิ่มขึ้นโดยอาหารติดตัวเรามาก็มีไม่มากนะครับ มีไม่มากเราจะเน้นข้าวสารมากกว่านะครับส่วนอาหาร เราก็มาหาในป่ากันเช่นเป็นพวกผักกูดผักอะไรต่างๆเนี่ยผักหนามผักกูดผักอะไรเงี้ย ถ้าเจอลำธาร พอเราจะพักหน่อยเราก็เอาตะข่ายไปดักลงนะมันก็ได้อย่างเงี้ยฮะได้มาแบบนี้เลยได้มาแบบนี้เลย ได้มาแบบนี้เลยเป็นปลาธรรมชาติ คิดว่าน่าจะอร่อยครับเดี๋ยวเวลาประกอบอาหารเวลารับประทานกันเดี๋ยวผมจะ ทำให้ FC ดูว่าเราทำอาหารกันยังไง จะต้มจะแกงจะยำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ น่าอร่อยนะน่าอร่อยเดี๋ยวพอทำอาหารเสร็จเชิญ FC ทั้งหลายมารับประทานอาหารด้วยกันครับ โอเคครับข่ายแรกที่ไปดักเนี่ยได้เยอะอยู่นะฮะแต่ข่ายที่สองเนี่ย ได้ปลาดุก2ตัวนะครับใกล้ที่สวยงามไหมครับนี่ครับคือปลาดุกนะ เห็นไหมฮะ นี่สวยงามมากเลยตัวกำลังน่ากินเลยครับนี่อีกตัวหนึ่งฮะนี่ตัวหนึ่งเหลืองเหลืองอ๋อยเลยฮะเหลืองอ๋อยเลยนี่แหละอร่อยมากเลยครับเนี่ย จะจับมันก็ต้องระวังดีๆเงี้ยงมันจะปักเอานะฮะเนี่ย ข่ายนี้ได้2ตัวแต่ข่ายนู้นได้ประมาณสัก น่าจะเกิน10ตัวนะ สำหรับอาหารเช้าเราก็ถือว่าโอเคครับอาหารเช้าเราถือว่าประสบผลสำเร็จนะฮะ เป็นอย่างดีในการดำรงชีพในป่านะครับดำรงชีพในป่านะครับ ทำไม้เพื่อจะเสียบ เอาปลามาปิ้งนะฮะอู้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 นะฮะ ตัดไม้ไผ่เล็กมาทำไม้หีบเขาเรียกไม้หีบนะฮะเขียงเราก็ไม่ยากครับเขียงเราก็เนี่ยถากเอารากไม้เนี่ยทำเป็นเขียงเนี่ยฮะเห็นไหมถากให้หน้ามันเตียนๆหน่อยอุ้ย นะฮะ <laughs> นะฮะเนี่ยเขาเรียกปลาดุกฮะปลา ดุก ปลาดุกหินนะปลาดุกหินนะอันนี้ค่อนข้างจะตัวโตนะแต่โตกว่านี้นิดหนึ่งก็มีแต่โตไม่มาก มันจะประมาณขนาดนี้แหละปลาดุกหิน ส่วนใหญ่ที่ผมเจออยู่หมู่บ้านตาตูมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์หรือฐานไพรีพินาศนะฐานไพรีพินาศจะตัวเล็กกว่านี้แล้วจะมีขนเล็กๆสังเกตดูจะมีขนเล็กๆตามตัวมันอ่ะเขาเรียกปลาดุกขนหรือปลาดุกหินนะอันนี้ก็เช่นกันครับอันนี้ปลาดุกขนหรือปลาดุกหินเขาจะชอบอยู่กับลำธารอย่างเงี้ยชอบอยู่กับหินอย่างเงี้ยฮะนะกำลังจะเสียบนะเสียบ แล้วเอาไปย่างเพื่อเป็นอาหารเช้าแล้วโอ้ไข่เต็มเลยฮะไข่ครับไข่ นี่คือไข่เขานะไข่เขา นี่ไข่ครับนี่คือไข่เขานะไข่เขานะฮะ นี่คือไข่กำลังทำไม้หีบ ย่างฮะย่างบางตัวก็เสียบ บางตัวก็เสียบอย่างเงี้ยนะฮะย่าง แล้วก็จะมีปลาขาวนะ ซึ่งจะทำเป็นอาหารเช้าเรานะทำเป็นอาหารเช้าเราคือการดำรงชีพในป่าเนี่ย เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดนะครับนะ หาวิธีเอาตัวรอดว่า เมื่อเราอาหารเราหมดแล้วเราจะทำไงครับถึงเราจะไม่มีข้าวก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเรา มีความชำนาญมีความสามารถในการดำรงชีพในป่าเราก็จะรอดตายออกไปจากป่าได้นะฮะถึงจะไม่มีข้าวถึงจะไม่มีเสบียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่จะทำขึ้นเองก็ได้ในการดักปลาในการจับสัตว์ป่าอะไรประมาณนี้เราก็จะมีอาหารได้รับประทานแล้วก็ จะสามารถรอดพ้นจากป่าได้ บางทีเราอาจหลงป่าสมมตินะ บางคนเข้ามาอย่างนี้ไม่ชำนาญเส้นทางป่าอย่างนี้อาจจะหลงได้นะ การดำรงชีพในป่าจะทำวิธีไหนก็ทำวิธีนี้นะนี่ทำวิธีนี้ พอมี FC เคยบอกผมว่าพี่ดิดลองเข้าป่าแล้วหาวิธีการดำรงชีพในป่าที่เขาอยู่กันยังไงเขาทำยังไงเขาเอาตัวรอดยังไงแล้วก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะฮะนี่ฮะ นี่3ตัวแล้วครับรู้สึกว่าวันนี้จะได้ปลาดุกประมาณเกือบ10ตัวฮะ เกือบ10ตัวเลยนะ น่าจะถึง10ตัวได้นะผมว่านะไอ้ตรงโน้นอีกตรงนี้อีก ก็ถือว่าเป็นอาหารโอชะของเราเลยนะอาหารโอชะแล้วเป็นอาหารธรรมชาติ ที่ ไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงหรือว่าไม่ใช่ปลาดุกนาปลาดุกอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ปลาดุก อยู่ในแหล่งธรรมชาติของเขาเองเลยนะครับนะ ก็การดำรงชีพในป่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะลักษณะนี้ครับ แต่รู้สึกว่าเมื่อคืน ฝนกระหน่ำโอ้โหต้องนอนคอนโดกันนะนอนเป็นคอนโดกันนะฝนนะผมก็เสื้อผ้าก็เปียกปอนเลยฮะเปียกหมดไม่รู้ว่าจะแห้งทันหรือเปล่า ก่อนที่เราทานอาหารเสร็จแล้วเราจะเดินต่อไม่รู้เสื้อผมจะแห้งทันหรือเปล่าไม่รู้ แห้งไม่แห้งก็ใส่ไปงั้นอ่ะผมก็เคยบอกว่าช่วงผมเป็นทหารอยู่ผมก็ใส่เปียกๆไปงั้นนะฮะจนเดินจนมันแห้งเองนะ นี่ก็ได้ไม้หนึ่งแล้วเขาเรียกไม้หีบหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นปลาดุกล้วนๆนะฮะต่อไปก็จะเป็นปลาขาวเราจะทำหีบเหมือนกันนะฮะหีบปิ้งเหมือนกันนะปลาขาวนะ รสชาติคงน่าอร่อยนะผมว่านะน่าทานมากเลยรสชาติเนี่ยดูท่าแล้วนะ FC มาทานด้วยกันนะครับเวลามันสุกแล้ว FC มาทานด้วยกันนี่ฮะโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด น้องเขาไม่ว่างนะฮะผมก็เลยมาช่วย ย่างปลาแทนน้องเขานะครับน้องเขากำลังไปทำปลาขาวอยู่นะ ผมก็เลยมา ทำดำเนินการแทนน้องเขา ในการย่างปลาแล้วก็ประมาณนี้ครับเขี่ยถ่านออกมา ครับเขี่ยถ่านออกมา ต้องห่างๆหน่อยนะฮะไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนสุกนะมันจะไม่อร่อย นะจะไหม้ก่อนสุกก็เขี่ยถ่านออกมาครับ ถ่านออกมาหน่อย สมัยเป็นทหารก็อย่างนี้นะฮะทำแบบนี้แหละฮะแต่มันไม่มีปลาย่างแบบนี้เราไม่มีเวลาจะหาปลาหรอกครับมีแต่เวลารบอย่างเดียวมัวไปหาปลาอย่างนี้ก็โดนผอคอยิงกระบาลเนาะนะ <laughs> ไม่มีเวลา ตอนนี้เรามาแบบยังไงล่ะเรามาคล้ายๆ มาย้อนรอยในอดีตเฉยๆครับ มันไม่มีปัญหากับเรื่อง แบบสมัยเดิมสมัยก่อนสมัยเก่านะฮะนะ ก็แบบชิวๆตามธรรมชาตินะครับ ผมหวังว่า ท่านคงจะได้เห็นการดำรงชีพในป่า นะ ของอดีตทหารพรานแบบผมแล้วกันน้องๆน้องเขาเป็นทหารพรานเหมือนกันนะครับเป็นทหารพรานเหมือนกัน แต่ว่าอยู่คนละกองร้อย เราจับมือกันได้แล้วก็อยากให้ FC ได้เห็นสภาพความเป็นจริง ในป่าดงดิบ ว่าการดำรงชีพในป่าดงดิบมันเป็นยังไงครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถามว่ามันสบายในเมืองไหมไม่สบายแต่ถามว่า มีความสุขมากกว่าไหมก็ต้องตอบตรงๆว่ามีความสุขมากกว่าครับมันเป็นธรรมชาติครับ เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ไม่ ได้แต่งเติมเสริมแต่งอะไรนะฮะเป็นธรรมชาติโดย 100% นะครับ 100% เลยนะครับก็ท่านที่อยู่ในต่างจังหวัดที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆก็อาจจะไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่เห็นสภาพความจริง ครับในป่าในเขา ลำเนาไพร แล้วเขี่ยถ่านออกมาครับเขี่ยถ่านออกมา สายเลือดไทยหัวใจสยาม ขวานทองทำไม มีดามหมด ความงามจนสิ้น พลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเข้า ฟัง มิลาก็คงสิ้นหวังหมดสิ้นพลังไม่มี ความหมาย นะฮะปลากำลังฝั่งหนึ่งก็กำลังจะเริ่มสุกแล้วแหละยังไม่ได้พลิกกลับข้างไป ส่วนปลาขาวนะกำลังจะต้มยำนะต้มยำสดน้ำร้อนๆนะครับปลาขาวนะ ต้มยำนะฮะ มีเครื่องปรุงมานะเครื่องปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนปลาดุกเนี่ยเราก็จะปิ้งย่างจนสุกแล้วก็ตามด้วยต้มยำปลาขาวนะ น่าอร่อยมากครับสังเกตดูยังไม่สุกนะแต่มองดูว่าน่าอร่อยมากเลยจะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม